สวัสดีนะครับ สวัสดีพี่น้องชาวซูนะครับ อยู่กับช่องไอ้หนุ่มไทซิ่งนะครับ วันนี้พาพี่น้องมาดูไอ้รีวิวนะครับ รีวิวที่จอดรถชั่วคราวนะครับ จอดรถไถนะครับ ชั่วคราว นี่ครับก็จะประมาณนี้นะครับ ครับก็เป็นที่ค้ำครับ ของพวกรถไถนะครับ แล้วก็เป็นไม้ยูคานะครับ ขนาดใหญ่นะครับ ไม่กลัวหักนะครับนี่มีสำรองนะครับ นี่ครับ ไอ้ตรงนี้ครับ ผมว่าจะเปลี่ยนใหม่นะครับ มันสึกหมดแล้วนะครับ นี่ก็เป็นพ่วงครับ โชคดีที่พ่วงไม่สูงมากนะครับ สูงมากนี่ต่ำเลยนะครับนี่ ก็ได้ที่จอดชั่วคราวกันนะครับ นี่ครับก็เป็นอุปกรณ์นะครับ อุปกรณ์การขุดฝุ่นนะครับเดี๋ยว แบบนี้นะครับ อุปกรณ์การขุดฝุ่นนะครับ อ่า เดี๋ยววันเสาร์ที่นี้รอชมนะครับ นี่ครับขอถ่ายสไตล์พวกนังโง่นะครับนี่ <laughs> ทำเรียงครับ วันนั้นไอ้พระขน ขนฟางนะครับ ขนฟางนะครับ วันนั้น ขนฟางก็ ทำอย่างนี้นะครับ ก็จะได้เยอะอยู่นะครับ มันแบบว่าขนได้สูงมากนะครับ มันก็เยอะครับ ไม่ต้องพึ่งแบบว่า พึ่งแบบไม้นะครับ ก็ใส่อย่างนี้ก็ได้นะ นี่ครับ มาดู ดูตัวเครื่องกับโคนครับ นะครับก็เป็นสังกะสีนะครับทำไว้ไอ้ กันฝนกันแดดกันอะไรนะครับ วันนั้นจะเอามาจอดนะครับ ตอนนั้นนะครับ ไอ้จะเอามาจอดนะครับ มันแบบว่าเหมือนฝนจะตกนะครับ เหมือนฝนจะตกก็เลยเอา สังกะสีนะครับ มาค้ำไว้นะครับ มาดูตรงนี้นะครับ อ่า นี่ครับ เพื่อนพี่น้องนะครับ อยากให้ ทำสี แก้มยังไงนะครับ สีแก้มด้วยนะครับ นี่เห็นไหมนะครับ นี่ นี่นะครับ ทำตัวนี้นะครับให้ทำสีอะไรครับ คอมเมนต์มานะครับ ใต้คลิปนี้นะครับ นี่ครับจะให้ทำสีแบบเหมือนตัวนี้ไหมครับ หรือจะให้ทำสีอะไรครับ ก็คอมเมนต์มานะครับ แล้วก็เป็นตัวเครื่องครับเครื่องเดิมๆนะครับ เดิมๆนะครับไม่เดิมแต่ท่อนะครับ ท่อนี้ลั่นนะครับเนี่ย ไม่มีไส้ในนะครับนี่ ข้างใน มีไส้ในนะครับ ที่มีแบบว่ามันจะเสียงมันจะแน่นนะครับ ผมว่าจะลองทำแบบ นี้ไหมครับ นี่ครับผมดูจากช่องพี่นายนะครับ พี่นายไอเดียสร้างนะครับ ว่า ลองจะทำผมว่า น่าจะลองทำเดินหอบนะครับ นี่ครับ ผมอยากทำเดินหอบอยู่นะครับ อ่ะ ก็มีอะไรมากนะครับนี่ก็ไม่รีวิวที่จอนะครับเดี๋ยวรอชมนะครับ รอชมนะครับตอนไปทำงาน ก็ไอ้อันนั้นก่อนนะครับ อีกสักวันสองวันนะครับก็จะไปทำงานนะครับวันนี้วันพฤหัสนะครับ นี่นะครับ นี่นะครับ ก็ถอดแยกออกนะครับพ่วงกับ ตัวรถนะครับ ถ้าไม่ถอดแยกก็ มันจะยาวมาถึงตัวนี้นะครับ มันจะยาวออกมานะครับ เลยถอดแยกครับ ใส่ก็ถอยมาใส่ออกไหมนะครับ ไม่ยากนะครับ มีที่คำรอยนะครับเนี่ย ไม่ยกคาเหมือนกัน เอาเป็นว่าคลิปนี้ ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ